โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play อีกแล้วนะครับผมตอนนี้มีอะไรเราก็เล่นกันไปเรื่อยเนาะโอเคก็สำหรับ deck นี้นะครับตาม request deck ฮะก็คือเป็นน้องๆผู้เล่นใหม่นะครับผมซื้อบล็อก Galaxy บล็อกนินจาอะไรไปเงี้ยครับแล้วคราวนี้น้องเขารวม deck นี้ได้นะครับนั่นก็คือ deck Mutsuyama นั่นเองนะครับผมเป็นนินจาปูจิริสนะครับผมเป็นเผ่านักสู้นะครับตระกูลนินจานะ ก็อารมณ์ประมาณนี้ฮะ คือซื้อไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีความรู้สึกว่า control deck นี้ไม่ถูกนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับก็เลยจะมาชี้แจ้งแถลงไขนะครับเกี่ยวกับกลการเล่นนะครับว่า deck นี้ควรจะ control deck ไปในแนวทางไหนดีเนาะโอเคนะครับผมก็ ก็เริ่มจาก ตัวละครนะครับผมตัวการ์ดนะครับธาตุน้ำก่อนเลยนะครับมุมซ้ายบนนะครับ ก็คืออิซุมินะครับผมคนนี้เนี่ยเป็นท่าหมัดก็คือ Blue Dragon นะครับ The Blue Dragon นั่นเองนะครับผมเป็นแบบหมัดมังกรสีฟ้านะครับผมมาตามนั้นเลยก็ เป็นนะครับนินจาปูจิริสเลเวลสองธาตุน้ำนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบ Defensive Speed สี่นะครับผม Shade of Mutsuyama นะครับผมมีท่ารวมร่างนะครับผมก็คือรวมปูจิริสหนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบสาม ค่าโจมตีสองหน่วยนะฮะแต่ถ้ารวมร่างขั้นที่สองเนี่ยก็คือนินจาบวกปูจิริสเนี่ยครับ Attack จะเป็น สิบห้า นะครับผมโจมตีได้ถึง สอง ครั้งแล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนั่นเองนะครับผมมี ability เข้ามาครับบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยจะได้รับ Attack บวกสามแล้วก็ เอ็ม พี นะครับผมลบสองนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับคือลบ เอ็ม พี เลยไม่ว่าจะเป็นค่าตีหรือค่าใช้ skill นะครับก็จะลบสองหน่วยนะครับผมนะฮะเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็ชื่อการ์ดเนี่ยทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub เท่านั้นเองนะครับผมเนาะก็จะตีก็ได้นะครับผมโดยใช้ในการลบ เอ็ม พี แล้วก็วิ่งตีฟรีๆไปก็ได้นะครับหรือจะใช้ skill ด้านล่างก็ได้ครับด้านล่างบอกว่า skill นะครับ seal หนึ่งใบติด Freeze Curse นานเป็นระยะเวลาถึงสอง turn เนี่ยนะครับผมเมื่อมีนินจาปูจิริสสี่ใบในสนามขึ้นไปนะครับผมและหรือในชายด้วยนะครับผมก็คือรวมกันเนี่ยให้ได้สี่ใบนั่นเองนะครับก็จ่าย เอ็ม พี สองนะครับผมอันนี้ยืนลายไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ fix เอ็ม พี นะครับสามารถใช้เรื่องของการลบ เอ็ม พี มาใช้ลบค่าใช้ skill ได้ด้วยเนาะใช้ได้ครับผมเก่งเลย อ่าตัวถัดมาครับผมก็คือธาตุไฟนะครับนั่นก็คืออ่า โคฮารุนะครับผม The Red Phoenix นะครับผมคนนี้ก็คือเป็นวิชาหมัดฟินิกแน่นอนนะครับผมนินจาปูจิริสนะครับเลเวลสองนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสองนะครับเป็นนินจาธาตุไฟนะครับผม Attack สิบเอ็ด Defensive Speed สี่ครับผมแน่นอนครับผม Shade of Matsuyama นะครับผมก็มีท่ารวมร่างครับท่าแรกก็คือรวมปูจิริสหนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบสี่ เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยนะครับผม อ่าแล้วก็รวมร่างขั้นที่สองครับบอกว่ารวมร่างนินจาปูจิริสนะครับผมอ่า Attack จะเป็น สิบห้า โจมตีได้ถึง สอง ครั้งนะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยเช่นกันนะครับผมมี ability เข้ามาครับบอกว่าสามารถนำอ่า Mystic นะครับชนิด พี เอ หนึ่งใบในสนามไปยังชายนะครับผมอ่าก็คือแบบขัดบอร์ดฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผมถ้ามีแบบกลาง พี เอ ไว้ใช่ไหมคนนี้ก็คือลงมาปุ๊บนำไปเลยนะครับผมเอาลงชายอ่า ability ถัดมาครับบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ย attack บวกตามนินจาปูจิริสในสนามและหรือในชายเรานะครับผมบวก หนึ่ง ตัวต่อหนึ่งเออหนึ่งจุดนะครับต่อ หนึ่ง ตัวกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มี ability อันสุดท้ายครับบอกว่าเนมัตสึยาม่าฝ่ายเรานะครับได้รับนะครับผมอ่า เทคเพิ่มความสามารถนะครับผมก็คือเมื่อซิลนี้โจมตีซิลหนึ่งใบนะครับแอดลบ attack ตามนินจาปูจิริสในสนามและหรือในชายเราเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ครับผม ต้องบอกว่า ability อันนี้ครับก็คือแจกให้กับเนมัตสึยาม่าทุกใบนะครับผมก็คือทุกตัวเนี่ยจะได้รับเทคบอกว่าเมื่อโจมตีซิลหนึ่งใบนะครับผมลบ attack ตามนินจาปูจิริสในสนามและในชายเราหนึ่ง turn ก็คือได้กันทุกคนเลยนะครับผมแล้วต้องบอกว่าคนนี้ไม่ได้สองวกหนึ่งด้วยนะครับผมการติดเทคเนี่ยซึ่งในมุมมองผมเนี่ยถ้าทำตามเข้าใจนะ คือ หนึ่ง ตัวจะมอบให้หนึ่ง หนึ่งเทคนะครับผมแล้วก็ถ้ามีอีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบเออ The Red Phoenix ก็คือโคฮารุอีกตัวหนึ่งเนี่ยฮะ งอกออกมาด้วยเหมือนกันก็จะมอบเทคเนี้ยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับกลายเป็นว่าก็จะลบหนึ่งต่อหนึ่งเทคถูกไหมครับกลายเป็นว่าลบสองลบสามลบสี่ตามจำนวนโคฮารุในสนามเลยนั่นเองนะฮะซึ่งผมมองว่า ไม่มีสองวกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ability นี้ไม่ได้กำกับด้วยเนาะว่าห้ามทับกันหรืออะไรกันประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคเนี้ยก็จะได้มอบไปเรื่อยๆให้กับทุกตัวนั่นเองนะครับมีสี่คนมอบสี่บรรทัดนะครับผมก็คือตีหนึ่งตัวลบสี่นั่นเองนะครับอันนี้คือมุมมองผมนะผมไม่เคยเล่น deck นี้เหมือนกันนะครับผมก็คือแบบมาอ่านเทคแกะเทคแล้วก็ ชี้แจงแถลงไขเลยถ้าผิดบอกได้นะครับผมอ่าต่อไปนะครับผมก็คือเอ่อฟูโต้นะครับผมธาตุลมนั่นเองนะครับคนนี้เป็น The Green Bat นะครับผมเป็นหมัดอารมณ์หมัดค้างคาวนะครับผมอ่าเป็นนินจาปูจิริสธาตุลมเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบ Defensive Speed ห้านะครับผมก็แน่นอนเช่นกันครับคนนี้ Shade of Matsuyama นั่นเองนะฮะ ก็มีท่ารวมร่างครับบอกว่ารวมร่างปูจิริสหนึ่งใบนะครับ Attack จะเป็น สิบสาม เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยนะครับผมแล้วก็ถ้ารวมร่างกับนินจาปูจิริสนะครับเอ่อ Attack จะเหลือเพียงสิบเท่านั้นนะครับแต่การโจมตีนั้นเป็น All นะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตีสี่หน่วยนั่นเองนะครับผมมี ability ใน Text Box ครับทั้งสองอันเลยนะครับผมอันแรกบอกว่าเนมัตสึยาม่าฝ่ายเรานะครับ Attack บวกสองและโจมตีข้ามไปยัง Defense Line ได้นะครับผมเทคนี้นะครับผมเกิดขึ้นให้กับเอ่อเนมัตสึยาม่านะครับที่เป็น Shade of Matsuyama ทุกคนเลยนะฮะก็จะบินข้ามลายกันได้รัวๆเลยนะครับผมเก่งเลยนะ แล้วก็มี skill ครับอ่า skill เนาะโอเคไล่ฟรีซิลเนมัตสึยาม่าหนึ่งใบในกองเรานะครับผมที่มีชื่อเดียวกับมัตสึยาม่าฝ่ายเราในสนามครับจ่ายสอง เอ็ม พี นั่นหมายถึง คือถ้าเรามีซิลเนมัตสึยาม่าตัวไหนแล้วเนี่ยครับในสนามเนี่ยเราสามารถจ่ายสอง skill นะครับผมเพื่ออ่าไล่ซิลที่มีกับเหมือนในสนามนั่นเองครับผมงอกเข้ามาเนาะอ่าประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับธาตุลมนะตีออได้ลากพวกได้แล้วแถมแจกเทคให้เพื่อนบินข้ามลายได้ด้วยเก่งมากๆครับสำหรับใบนี้เนาะต่อไปครับผมโฮทาโร่นะครับผม The Golden Lion นะครับเออ The Golden Tiger นะครับผมอ่าก็คือหมัดพี่เสือนั่นเองนะครับผม เป็นนินจาฟูจิริธาตุดินเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบเอ็ด Defense สิบเอ็ด Speed สามครับผม Shade of Matsuyama เหมือนกันนะครับผม รวมร่างครับขั้นแรกบอกว่ารวมปูจิริสหนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบสี่ Defense สิบสี่ นะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนะครับผมแล้วก็ถ้ารวมร่างอันที่ สอง บอกว่ารวมนินจาหนึ่งใบบวกปูจิริสหนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบหก Defense สิบหก เอ็ม พี ค่าโจมตี สอง หน่วยนั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าคนนี้เป็นตัวแจก Protect เพื่อนนะครับผมพอ Ability บอกว่าเมื่อเนมเอ่อเมื่อเมื่อเผ่านินจาปูจิริสนะครับผมและหรือเนมไทเกอร์ฝ่ายเราเข้ามาในสนามนะครับผมสามารถให้ seal นั้น Attack บวกสองและไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หนึ่ง turn นะครับผมอ่าหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับต้องบอกว่า คนนี้เนี่ยไม่ได้กำหนดชื่อเขานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคที่จะเกิดความสามารถเนี่ยหนึ่งครั้งต่อ sub ถ้าเรามี สี่ ตัวนะครับมันสามารถเกิดได้ทุกคนเลยนะครับผมก็คืองอกได้ สี่ ครั้งเลยนั่นเองนะครับผมไม่ได้กำหนดนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำให้การแจกเทคตรงเนี้ยสูงสุด max สี่เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะแต่ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับมี skill ครับบอกว่า ทำลาย seal ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับผมที่เป็นเป้าหมายของการโจมตีหรือใช้ skill นะครับผมจากเนมัสยาม่าและหรือเนมไทเกอร์นะครับผมใน sub turn นี้นะครับยืน Attack line จ่ายสอง เอ็ม พี นะครับผมแล้วก็ skill เนี้ยใช้ได้แค่ สอง ครั้งต่อเกมต่อตัวนะครับในกรณีเรามี สี่ ตัวนั่นคือใช้ skill นี้ได้ถึง แปด ครั้งนั่นเองนะฮะก็พูดง่ายๆคือเป็น skill ที่ไว้ทำลายเลยนั่นเองนะครับผมคือเก่งจริงนะฮะเพียงแค่โดนเป็นการเป้าโจมตีหรือใช้ skill นะครับภายใน sub turn นี้นะครับเราต้องใช้ skill นี้เท่านั้นเนาะระเบิดทิ้งเลยคุ้มค่านะครับใบนี้เก่งแน่นอน ต่อไปธาตุแสงครับผมคิริกินะครับผม The White Eagle นะครับผมคนนี้หมัดอ่าหมัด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 เขาเรียกอะไรนะเหยี่ยวอ่าตามนั้นเลยนะครับผม นินจาปูจิริสธาตุแสงนะครับผมเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสองนะครับผม Attack สิบเอ็ด Defense สิบเอ็ด Speed สี่นะครับผม Shade of Matsuyama เช่นกันนะครับผม มีท่ารวมร่างครับรวมร่างปูจิริสหนึ่งใบ Attack จะเป็น สิบสาม ค่าโจมตีสองหน่วยถ้ารวมร่างขั้นที่สองครับ นินจาบวกปูจิริสนะครับผม Attack จะเป็น สิบห้าโจมตีได้ถึง สอง ครั้ง เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยนะฮะ มี ability ครับบอกว่าเมื่อเนมัตสึยาม่านะครับผมโจมตีสำเร็จหรือใช้ skill สำเร็จนะครับสามารถแสดงเนมัตสึยาม่าหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผมต้องบอกว่าเห็นการโจมตีหรือใช้ skill ที่ส่งผลสำเร็จนะครับอ๋อในกรณีของการโจมตีนะครับโจมตีสำเร็จก็คือไม่ว่าเราจะตายหรือฝั่งตรงข้ามตายก็ตามนะครับมันถือว่าการโจมตีนั้นได้สำเร็จลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้รับเหมือนกันนะครับเทคนี้ก็จะเกิดเด้อนะมี skill ครับบอกว่าไล่ฟรีนะครับผมการ์ดใบนี้จากมือนะครับเทคบอกว่าผลบวกค่าพลังบน seal หนึ่งใบนะครับเท่ากับศูนย์แทนนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับเมื่อมีเมื่อมีปูจิริสธาตุแสงและหรือนินจาปูจิริสฝ่ายเราในสนามนะครับใช้ได้แบบ interfere ครับผมจ่ายสอง เอ็ม พี กระโดดเข้ามาจากมือเลยนะครับปั้งนะครับผมแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่มีผลบวกค่าพลังเนี่ยจะได้รับบวกเป็นศูนย์แทนนะฮะคือเก่งจริงนะครับผมใช้ได้ครับต่อไปนะฮะ กสึนะครับผม The Black Viper นะครับผมเป็นนินจาปูจิริสธาตุมืดเลเวลสองนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบเอ็ด Defense สิบเอ็ด Speed สี่ Shade of Matsuyama เช่นกัน มีท่ารวมร่างครับท่าแรกบอกว่ารวมร่างปูจิริสหนึ่งใบ Attack สิบสาม เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยนะครับผมแล้วก็ท่าที่สองครับรวมร่างนินจาปูจิริสนะครับผมอ่า Attack จะเป็น สิบห้า การโจมตีถึงสาม time ด้วยกันนะครับผมก็คือ สาม ครั้งนั่นเอง เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยนะครับผมมี ability สั้นๆครับบอกว่า เน Mutsuyama และหรือ name Viper นะครับผมฝ่ายเราใบอื่น Attack บวกสอง Defense บวกสองนะครับผมต้องบอกว่าบวกใบอื่นนะครับไม่บวกตัวเองนะสำหรับเทคนี้นะฮะ ก็ตามนั้นครับผมแต่มี skill เพิ่มเติมครับบอกว่า name Mutsuyama และหรือ name Viper ฝ่ายเรานะครับผมอยู่ในท่ารวมร่างใดก็ได้ครับผมหนึ่ง turn นะครับชี้หนึ่งตัวนะอ่าจ่ายเพียงศูนย์ เอ็ม พี นะครับทำได้สามครั้งต่อเกมนะครับผมแล้วก็ skill นี้เนี่ยยกเลิกโดย พี เอ ไม่ได้นะครับผมคือเก่งจริงๆนะ อ่า แล้วก็มี skill ด้านล่างสุดครับบอกว่า name Mutsuyama นะครับผมและหรือ name Viper หนึ่งใบ Attack บวกสองและไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับในทับใน sub turn นี้นะครับผมจ่ายเพียงหนึ่ง เอ็ม พี เท่านั้น สาม ครั้งต่อเกม และที่สำคัญคือยิง skill นี้ได้แบบ interfere ด้วยนะครับผมอ่านี่คือตัวเล่นนะครับในหมวดของอชุด The Moon Rising the Sun นะฮะนั่นก็มีตัวเติมนะครับผมต้องบอกว่าแต่คราวนี้คนที่มาเติมเนี่ยจะไม่ติด name นะครับผมก็คือจะไม่ติด name ของ Mutsuyama นะครับผมนั่นก็มือนั่นก็คือ เซสึอ่าเซสึนะครับผมอ่าผม The Awakening นะครับผมคนนี้รู้สึกจะเป็นนินจาตัวเก่าเนาะจากชุดคิมสันซากุระหรือเปล่านะครับผมจำไม่ได้ มาในเวอร์ชันที่เป็นเอ่อนินจาปูจิริสนะครับผมเป็นธาตุน้ำเลเวลหนึ่งนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีสอง Attack เก้า Defense เก้า Speed สี่นะครับคนนี้อยู่ในชุด The Awakening นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดก็คืออยู่ในชุดเอ่อ Awakening หนึ่งหรือสองนี่แหละนะครับผมแต่ สำหรับตอนนี้คือบล็อก Awakening หมดไปแล้วถูกไหมครับ ตอนนี้ในชุด Awakening เนี่ยก็จะไปอยู่ในชุด Galaxy นั่นเองนะครับผมใครอยากตามหาตัวนี้มาเสริมนะครับผมก็ใน Galaxy Box ครับผมอ่าจัดไปครับ มี ability ครับบอกว่าเข้ามาสามารถแสดงนินจาปูจิริสหนึ่งใบในมือเรานะครับจากนั้นเลือกหนึ่งอย่างนะครับผมเลือกอันแรกนะครับแสดงนินจาปูจิริสหนึ่งใบในกองเราแล้วนำขึ้นมือนะครับผมอันนี้อันแรกนะส่วนถ้าเราเลือกอันที่สองครับบอกว่าแสดง relic กลุ่มสิบบวกหนึ่งใบในกองเรานะครับแล้วก็เอาไปติดที่นินจาปูจิริสฝ่ายเรานะครับผมตามนั้นเลย มี ability สุดท้ายครับบอกว่า main step นะครับบอกว่าเมื่อเข้าสู่ sub turn เอ่อเมื่อเข้าสู่ main step นะครับของเราสามารถร่ายฟรีนินจาปูจิริสนะครับผมที่ไม่ใช่ธาตุน้ำนะครับหนึ่งใบในมือเรานะครับผมหนึ่งครั้งต่อเกมนะครับผมแอบสเปรย์พวกได้นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่า ค่าร่ายของทุกตัวในสนามเนี่ยแทบจะเป็นสองหมดเลยนะครับผมแล้วก็ ในสนามเนี่ยตัวหลักๆตัวทำเกมที่เป็นเนมัสยาม่าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเลเวลสองนะครับเพราะฉะนั้นเกสึเนี่ย The Awakening เนี่ยครับก็จะเป็นคนเดียวเลยที่มีเลเวลหนึ่งนะครับผมสำหรับผมเนี่ยโดยตรงเนี่ยครับผมมองว่าแค่แก๊งเนี่ยมันก็พอเล่นได้แล้วนะครับผมส่วนอีกสองจังหวะที่ผมแบบจะแอบมานะครับผมนั่นก็คือ ให้เล่นใส่คากุยะนะครับผมคากุยะเข้ามานะครับ The Moon Blessed นะครับเป็นนินจานะครับผมเป็นธาตุ multi นั่นเองนะครับผมเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสองนะครับผม Attack สิบเอ็ด Defense สิบสอง Speed สี่นะครับอ่าอยู่ในชุด The Moon Rising the Sun นี่แหละนะมีท่ารวมร่างครับบอกว่ารวมร่างนินจาหนึ่งใบ Attack จะเป็นสิบนะครับการโจมตีเป็น All แล้วก็ใช้ เอ็ม พี ในการโจมตีคือสี่หน่วยนั่นเองนะครับ ก็มี ability เข้ามาครับบอกว่า ถ้ามีนินจาฝ่ายเราใบอื่นในสนามนะครับสามารถแสดง Mystic นะครับชุด The Moon Rising the Sun นะครับผมหนึ่งใบในกองเราแล้วนำขึ้นมือนะครับที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub turn นั่นเองนะแล้วก็มีเงื่อนไขใน deck ครับบอกว่าเราเนี่ยต้องไม่มีการ์ดในชุดปกติที่เป็นคิมสันซากุระนะครับผมการ์ดใบนี้ถึงจะเกิด text box ในช่องเงื่อนไขนะครับผมเงื่อนไขก็คือบอกว่าเมื่อ Mystic ชุดคิมสันซากุระนะครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เมื่อชุด The Moon Rising to the Sun เนี่ยครับผมที่ไม่ใช่ Extra นะครับผมฝ่ายเราตกชายนะครับผมจากสนามเราสามารถจั่ว Mystic หนึ่งใบนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานเพียงหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผม สำหรับในส่วนนี้เดี๋ยวผมขยายเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มี skill ล่างสุดครับบอกว่านินจาหนึ่งใบนะครับ ability สูญเสียไม่ได้หนึ่ง sub turn นะครับผมก็ ได้จริงได้ skill แบบ interfere นะครับผมอ่าก็จ่ายเพียงหนึ่ง เอ็ม พี เท่านั้น แล้วก็ skill นี้ทำงานเพียง สอง ครั้งต่อเกมนะครับผมอืม ก็สำหรับน้องๆที่ถามมานะครับว่าเออเฮ้ยพี่ครับ deck นี้ผมเอามาตั้งไม่ถูกอะไม่รู้จะเอาตัวไหนขึ้นก่อนนะครับ ทั้งๆที่รู้ว่ามันแจกเทคให้กันนะครับผมประมาณนี้นะอ่ะต้องบอกว่าอย่างนี้แล้วกันครับผมต้อง ในรูปแบบของ deck นี้นะครับมันเป็น deck ตีนะครับเป็นเป็น deck ที่แอบเปิดฉากตีซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ในเรื่องของการโจมตีนะครับผมอาจจะต้องมีตัวที่ support board นิดนึงนะครับผมตรงที่ว่า ธาตุดินเนี่ยครับต้องไม่ให้ขาดนะครับผมนั่นก็คือโคทาโร่นั่นเองโคทาโร่เนี่ยห้ามขาดจาก deck จากสนามเด็ดขาด เพราะว่าทุกครั้งที่มี Mutsuyama เข้ามาในสนามเนี่ยครับ เจ้าโคทาโร่เนี่ยครับก็จะชี้เป้านะครับบอกว่าเออสามารถให้ seal ตัวนั้นเนี่ยไม่ attack บวกสองแล้วก็ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หนึ่ง turn นะครับผมในเรื่องของการตั้งเกมตอนต้น ถ้าเกิดเราเล่นคนแรกแล้วกลัวว่าฝั่งตรงข้ามเล่นคนหลังแล้วจะบุกเข้ามาตีเราเนี่ยครับแนะนำให้เอาโคทาโร่ก่อนเลยนะครับผมจริงๆโคทาโร่เนี่ยเหมาะกับทุกช่วงเวลานะครับในเรื่องของการลงมาแล้วก็โยนเทคเพื่อเอาให้เพื่อนไปบล็อกป้องกันในตอนต้นนะครับผมหรือว่าจะทำเกมบุกเนี่ยโคทาโร่ก็จะมีผลมากๆนะครับเพราะว่าจะได้รับเทคบอกว่า attack บวกสองไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้หนึ่ง turn เลยนะครับผมถ้าลงใน turn ตัวเองเราจะตีไปก็ได้นะครับแล้วเราก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้เนาะต่อให้เราเป็นฝ่ายแพ้ก็ตามนะครับผมประมาณนั้นนะแต่ในกรณีเดียวกันครับอย่างที่บอกว่า ability พวกเนี้ยมันจะได้รับเอ่อเหมือนกับโยนให้เพื่อนเนาะว่าโยนให้เพื่อนว่าเออแบบไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ ถ้าเกิดเราโดน Mystic ตระกูลยกเลิก ability ของ seal ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราก็จะตายทันทีนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแบบ เอ่อ support ตัว deck นะครับทำให้มันแก้เกมยากขึ้นนะครับก็แนะนำเป็นเกสึนะครับผม The Black Viper นั่นเองนะครับก็คือธาตุมืดนั่นเอง ตัวธาตุมืดเนี่ยมันจะมี skill ยิง fear นะครับผมบอกว่า Attack บวกสองและไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับนะครับผมในจุดเนี้ยมันจะใช้สลับกันระหว่างโคทาโร่กับเกสึนะครับผมก็คือในเรื่องของการใช้ skill แทนนะครับผมทำให้เขากันสวนนะฮะผมในกรณีถูกยกเลิกแค่เพียง ability ยังรอดนะครับผมแต่ถ้าในกรณีแบบ ยกเลิก ability บวก skill ด้วยนะครับซึ่งเป็นจุดอ่อนของ deck นี้นะฮะจุดอ่อนของ deck นี้เวลาโดนยกเลิกทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะตายนะครับผมซึ่งไม่มีท่าหนีได้เลยนั่นก็คือแบบต้องพึ่งพา Mystic นะครับในจุดนั้นเลยเนาะส่วนในเรื่องของการทำเกมต้องบอกว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับผมในเรื่องของการหาพวก special board หรืออะไรก็ตามนะครับผมเราก็จะใช้ตัวเสริมล่าสุดนะครับนั่นก็คือเซสึนะครับผมที่เป็นชุด The Awakening เข้ามาเนี่ยฮะในเรื่องของการใช้ main step หาพวกขึ้นมือนะครับ main step ลงมาไล่ฟรีอะไรประมาณนี้ครับเราก็จะสเปรย์ได้เรื่อยๆนะครับผมวิธีการเติมบอร์ดโดยการใช้ skill หรือโจมตีสำเร็จเนี่ยก็จะมาจากคิริกินั่นเองนะครับผมซึ่งคิริกิเนี่ยตอนใช้ skill กระโดดเข้ามาปึ้งนะครับผมแล้วก็ seal หนึ่งใบบวกบวกบวกตามนั้นนะครับโดนเทคไป ถ้าเห็นการโจมตีหรือใช้ skill สำเร็จเนี่ยคิริกิก็จะให้ search นะครับผมก็คือหา name Mutsuyama หนึ่งใบในกองเราแล้วนำขึ้นมือนะครับในจุดนี้มันจะเติมได้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตัวที่ทำเกมจริงๆสำหรับ deck นี้ต้องบอกว่า ตัวใดก็ตามครับที่มีท่าตีหนึ่ง time สอง time เอ่อที่มีสอง time สาม time นะครับ พวกนั้นเนี่ยจะเป็นตัวทำเกมบู๊นั่นเองนะครับ ซึ่งมันบู๊ได้เกือบทุกตัวเลยนะครับผมแน่นอนว่า Tech Ability ของเราทั้งหมดนะครับมันจะโยนให้กันเองแบบอุตลุดเลยสำหรับ deck นี้นะครับ ยิ่งเราแบบลงได้หลายตัวใช่ไหมฮะมันก็จะโยนเทคไม่ว่าจะเป็นตัวของโคฮารุธาตุไฟนะครับที่บอกว่า seal หนึ่งเนมาซีมาฝ่ายเราได้รับเทคโจมตี แล้วก็ seal หนึ่งใบลบ attack ตามนินจาปุจิลิตเนี่ยในสนามหนึ่งใบในในสนามและในชายหนึ่ง turn นะครับ มันแจกเทคให้ทุกคนนะครับ ไม่ว่าเราจะเอาเอ่อคิริกิวิ่งตีนะครับผมแบ็คไวเปอร์วิ่งตีนะครับผมโคทาโร่วิ่งตีหรือใครก็ตามนะครับผมที่เป็นเนมัสึยาม่าวิ่งตีเนี่ยก็จะได้รับเทคของโคฮารุไปด้วยนะครับผมซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ย เคสึนะครับผมเดอะแบ็คไวเปอร์เนี่ยมันก็จะมีปั๊มพลังให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถจ่ายศูนย์ skill เพื่อเปลี่ยนท่ารวมร่างของเนมัสึยาม่าของเราเนี่ยครับทำให้อยู่ในท่ารวมร่างใดก็ได้ใน sub turn นี้นะครับผมเอ้ยในผลเนี่ยคือหนึ่ง turn นะครับผมคือมันเป็นอะไรที่ผมต้องบอกว่ามันออกแบบมาให้ตีนะครับผมเพราะฉะนั้นน้องที่เล่นเกมนี้นะครับและมีความรู้สึกว่าเออผมตั้งบอร์ดแล้วผมโดนตีตายนะครับผมต้องบอกว่าเป็นจุดที่เราไม่ควรเข้าไปอยู่ก็คือการที่แบบโดนพับสนามบุกนะครับผม deck นี้ต้องเป็นฝ่ายบุกนะครับผมแต่จะทำยังไงนะครับผมนั่นต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์จริงๆนะครับผมถ้า deck นี้บุกได้นะครับผมก็จะค่อนข้างโอเคนะครับและยิ่งมีโคทาโร่นะครับหรือเกสึในสนามเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการ protect ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือมี skill ยิงกันสวนนะครับผมจะทำให้ deck เนี่ยค่อนข้างเสถียรมากขึ้นนะครับผมในเรื่องของการแก้เกมเนี่ยในเรื่องของการสูญเสีย ability ความสามารถหรืออะไรเงี้ยบอกได้เลยว่าไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการสูญเสียเนี่ยมันจะเป็นชี้เป้าหนึ่งตัวแต่ในกรณีเดียวกัน ถ้ามันโดนแบบประกาศชื่อสูญเสียชื่อนั้นทั้งหมดอะไรเงี้ยอาจจะต้องแก้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็อย่างที่บอกครับว่าเทคเหล่านี้มันเกิดจากหลาย ๆ ตัวด้วยกันการประกาศชื่อหนึ่งตัวสูญเสียหรือทั้งบอร์ด คือมันมีไหม Mystic ที่แบบสูญเสียทั้งบอร์ดเนี่ยคือจริงๆมันไม่ค่อยมีนะครับมีแต่แบบทั้งบอร์ดยกเลิกนะครับผมอ่า ability อะไรประมาณนี้ฮะซึ่งเราก็จะมีแบบเกสึใช้หนึ่ง skill การสวน ซึ่งมันเป็นการแก้ skill นะครับสิ่งที่ผมบอกเลยว่า การแก้ abi กับ skill เนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยอาจจะทำไม่ได้ในกรณีที่แบบ เอ่อยังไงดี ทั้งสองส่วนนะครับผมประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น deck เนี่ยต้องออกแบบมาในรูปแบบของการตีเท่านั้นนะครับผมส่วน คาคุยะนะครับในกรณีที่ต้องบอกว่าสำหรับน้องๆมือใหม่ครับหลายคนบอกว่าพี่ครับผมไม่มี Mystic แรงๆไปสู้เขาเลย Mystic ที่จะเป็นชุดหลักๆ ที่เป็นแบบชุดสามัญนะครับผมซึ่งมันแพงมากบวกกว่าผมจะตามหาครบผมไม่รู้จะเล่นยังไงผมมีมิสตินิตี้ผมเล่นได้ไหมนะครับผมต้องบอกเลยว่าคือชุดนี้ครับ ตัวผมเองอ่ะผมก็ใช้มิสทินิตี้เล่นนะแล้วก็ไม่ได้ใช้เทคของคางูยะด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นเลยครับคางูยะผมใส่สองใบเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ไอ tech ability อะไรต่างๆนานาที่ว่า Mystic ชุด The Moon Rising the Sun ตกชายแล้วได้จั่วอะไรพวกนี้คือตัดทิ้งเลยครับคือผมไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับสิ่งที่เอามาใช้ของคางูยะก็คือ หนึ่ง เติมตัว main deck ให้เต็มนะครับผมแล้วก็เป็น ability ที่เออเป็น skill ที่บอกว่านินจาหนึ่งใบ ability สูญเสียไม่ได้นะครับผมใน sub หนึ่ง sub turn นะครับเอามาใช้แค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยใส่มาแค่สองใบอย่างที่ผมบอกครับเกมนี้มันรอไม่ได้นะฮะเราลงมาเราต้องวิ่งตีนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการเติมบอร์ดเนี่ยเราจะต้องนำโคทาโร่กับเกสึนะครับก็คือธาตุดินกับธาตุมืดเนี่ยเข้าสนามให้เร็วที่สุดนะครับส่วนคิริกิก็คือธาตุแสงเนี่ยอยู่บนมือนะครับเพื่อทำเคาน์เตอร์นะฮะ ก็ตามนี้เลยครับและที่เหลือก็วิ่งตีอุตลุดแล้วก็เป็นหน้าที่ของฝั่งตรงข้ามที่ต้องแก้นะครับผมในจุดนี้เนี่ย Mystic ก็เลยไม่อินเท่าไหร่นะครับผมอย่างที่ผมบอกเลยว่าผมเล่น deck นี้เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้ามแก้ในสถานะที่ผม ไม่ตายนะครับผมถ้าแอดโดนแล้วแอดไม่ตายแอดไม่แก้นะครับแอดไม่ยิงมิสู้ด้วยนะครับเปลี่ยนตัวตีต่อเลยครับผมนะเราใช้ท่านี้แทนครับผมเรื่องการยิง Mystic นะครับถ้าเราเป็นฝ่ายสนามฝ่ายพับสนามบุกแล้วเนี่ยครับการยิง Mystic เป็นเรื่องของฝั่งตรงข้ามแล้วครับนะถ้าเราแก้มาแล้วเออถ้าเราโดนแก้มาแล้วเราไม่ตายนะครับผมการยิง Mystic สวนสำหรับ deck ตีไม่เหมาะครับผมแนะนำให้ใช้ซิลวิ่งตีเลยครับเอาเปลี่ยนตัวใหม่วิ่งตีต่อเลยครับผมคือถ้าเราไม่ตายไม่ซีเรียสครับ deck นี้มันต้องตีจริงๆแล้วให้ฝั่งตรงข้ามเป็นฝ่ายยิง Mystic มาแก้เรานะครับผมในกรณีที่แบบฝั่งตรงข้ามไม่มี Mystic แก้เขาจะปล่อยตายและทำให้เรารู้ทันทีครับว่าอ๋อเขาแก้ท่าตีไม่ได้แล้วนะหลังจากนั้นเราก็จะสับขาเลยครับวิ่งเลยฮะโดยเฉพาะผมจะใช้เกสสึที่บอกว่าเอ่อ The Black Viper เนี่ยครับอยู่ในท่ารวมร่างใดก็ได้ใช่ไหมครับชี้ตัวเองนะครับเออชี้เพื่อนนะครับชี้ที่แบบที่เป็นเกสสึเหมือนกันครับวิ่งไปตีสาม time เลยครับผมเนาะโดยถ้าขณะที่เรามีแบบ โคฮารุอยู่ในสนามเราก็จะตีลบพลังนะครับผมถ้ามีฟูโตะนะครับฟูโตะนะครับอยู่ในสนามเราก็จะตี attack บวกสองข้ามลายนะครับผมมีตัวดินในสนามนะครับผมเราเอามาลงตอน turn นั้นเนาะเราก็จะได้รับแบบไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับผมเนาะเพราะฉะนั้น The Black Viper นะครับพยายามงอกให้เร็วเลยนะครับในเรื่องของการ protect การต่อสู้เนี่ยเขาช่วยได้เยอะจริงๆนะครับโดยเฉพาะ skill หนึ่งกันสวนเนี่ยครับเนาะสำคัญในจุดนี้ครับผมสำหรับ Mystic ของนินจานะครับผมต้องบอกว่า <laughs> deck นี้ไม่ได้อินนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยว deck Mystic เซต Mystic นินจาที่ว่าเล่นกับเอ่อ เอ่อคากุยะนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไว้ spoil ให้กับ deck นินจาที่มันต้องใช้จริงๆอ่ะนะครับเพราะสำหรับ deck นี้เนี่ยที่เอามา spoil หนึ่งเลยนะครับผมคือมันไม่อินกับ Mystic นะครับเล่นมิสทินิตี้ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าคางูยะไม่สุดไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะจริงๆความสุดไม่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ step ตีครับ deck นี้ต้อง step ตีเท่านั้นเนาะอ่ะ สำหรับ ตัว deck นี้นะครับผมอธิบายอะไรผิดพลาดไปหรือมีใครอยากเพิ่มเติม สัดส่วนในส่วนที่ผมพลาดไปเนาะก็เพิ่มเติมได้เลยครับเต็มที่ครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยอาจจะต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับจะเป็น deck อะไรมานำเสนอนั้นต้องรอดูกันต่อไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ